สวัสดีครับแหมพบกันเป็นประจำกับ Mitsubishi Motor ประเทศไทย และเห็นไหมครับว่ารุ่นที่เขาเอามาตรงนี้ก็คืออะไรฮะ Pajero Elite Edition เป็นหนึ่งในโปรโมชั่น และก็รถรุ่นที่พร้อมจะนำมาเสนอให้กับลูกค้าของ Mitsubishi ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับ เด็ดๆมีเยอะตามมาครับ บริษัท Mitsubishi Motor ประเทศไทยจำกัด จัดแสดงกองทัพรถยนต์ที่เต็มไปด้วยสมรรถนะอันโดดเด่น และสุดยอดแห่งความสปอร์ต ในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ไฮไลท์สุดพิเศษภายในงานนั้น พบกับการปรับโฉมของ Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ใหม่ เพิ่มความหรูหราทั้งภายในและภายนอก ภายใต้คอนเซปต์ The Masterpiece ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะ การออกแบบโฉบเฉี่ยวสไตล์สปอร์ต มีให้เลือกถึง สอง สี คือสีดำ Jet Black Mica ที่หรูหราดุดัน และสีขาว White Diamond ตัดกับหลังคาสีดำที่สะกดทุกสายตาแบบสปอร์ตพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ตกแต่งโทนสีดำ โดดเด่นด้วยสัญลักษณ์ Pajero Sport บนฝากระโปรงหน้า และโลโก้ Elite Edition ที่ฝาประตูท้าย ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งสีดำที่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว สปอยเลอร์หลัง และเสาอากาศแบบครีบฉลาม ภายในห้องโดยสารยกระดับความหรูหรา ด้วยเบาะนั่งสีน้ำตาลวัสดุที่เรียกว่าโคเล่โมดูเร่ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยสะท้อนความร้อนจากแสงแดด ผิวสัมผัสก็ไม่ร้อนแม้จะจอดรถกลางแดดเป็นเวลานาน แถมยังตกแต่งพิเศษด้วยแผงข้างประตูและคอนโซลกลางสีน้ำตาล มาพร้อมสัญลักษณ์ Pajero Sport เหนือกล่องเก็บของด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถแบบ ดี วี อาร์ พร้อมกันนี้ยังครบครันด้วยเทคโนโลยีระบบความปลอดภัย ทั้งในแง่การป้องกันและการปกป้อง รวมถึงการติดตั้งถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง ไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ ซึ่งมาพร้อมแนวคิด The Urban เอส ยู วี เป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งสำหรับคนในเมือง มีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง และขับขี่ได้ทุกเส้นทาง ด้วยความสูงใต้ท้องรถที่สูงถึง สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร นับว่าดีที่สุดในรถ เอส ยู วี ระดับเดียวกัน สำหรับหลายคนที่ชื่นชอบรถ Mitsubishi Xpander Cross ใหม่นั้น สามารถออกรถได้ในราคาพิเศษช่วงแนะนำเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เมื่อจองรถภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ และออกรถภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ สามารถเข้าชมรถยนต์ Mitsubishi ได้ที่บูธ Mitsubishi Motor ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด Impact Challenger Hall สาม เมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม ดูกี่ทีก็สวยนะครับสำหรับหน้าตาตัวนี้ Mitsubishi Xpander นะครับ เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นจุใจในยุค New Normal มาที่บูธของ Mitsubishi ในงานมอเตอร์โชว์กันนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ